โอ้ข้อที่หกเนี่ย นะฮะ ไปดูนิดนึง ข้อที่หกเนี่ยมีแปดข้อย่อย เอ่องั้นข้อที่หกเนี่ยคงจะต้องแบ่งเป็น สองคลิปนะเป็น หก เอ กับ หก บี อันนี้เป็น หก เอ นะ หก เอ ก็ว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อนะครับ หก บี ก็จะไปว่า ห้า หก เจ็ด แปด อ่าไปดูกันทีละข้อ คำสั่งเขาบอกว่าเซตในแต่ละข้อย่อยต่อไปนี้มีเซตใดบ้างที่เท่ากัน หาเซตที่เท่ากันก็ว่าเซตที่เท่ากันนั่นแหละเซตที่เท่ากันคือเซตที่มีสมาชิกเหมือนกัน เราไปดูเงื่อนไขก่อน A เป็นเซต ซึ่งประกอบด้วยสมาชิก x โดยที่ x แทนพยัญชนะในคำกรรมกรเอาเฉพาะพยัญชนะนะลูก งั้นดึงพยัญชนะออกมาสิ ที่มันไม่ซ้ำกันนะ ก็ได้ว่ากอไก่รอเรือและมอม้าอันนี้ก็กอไก่รอเรือใช่ไหมก็มาแค่นี้เอง นะครับซึ่งเราสามารถเขียนได้ว่า กรมเนี่ยเป็นสมาชิกของเซต A นะเครื่องหมายนี้คือแปลว่าเป็นสมาชิก ของเซต A เราจะได้ตัวนี้ออกมา ไปดูข้อ B นะครับไปดูเซต B ไม่ใช่ข้อ B เซต B เนี่ยมักคาเนี่ยดึงออกมาแล้วที่เป็นพยัญชนะมีมอม้ารอเรือคอควาย โอ้เพราะฉะนั้นมอม้ารอเรือคอควายเป็นสมาชิกของเซต B แต่คอควายเฉพาะคอควายนะลูกมันไม่เป็นสมาชิกของเซต A และเป็นเซต D ด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เท่ากันแน่นอน ไปดูต่อ เซต C เซต C นะครับ เป็นเซตซึ่งมีสมาชิก x โดยที่ x แทนพยัญชนะในคำมกราคมหรือมกราคมนะครับอ่านว่ามกราคม มกราคมก็มีมอม้ากอไก่รอเรือคอควาย มอม้ากอไก่รอเรือคอควายเป็นสมาชิกของเซต C แต่คอควายตัวนี้ไม่เป็นสมาชิกของเซต A นะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เท่ากันนะครับและสองตัวนี้ก็ไม่เท่ากันด้วย นะนะเพราะอันนี้มีไม่มีกอไก่อันนี้มีกอไก่ ต่อไปครับ D เป็นเซตซึ่งนะมีสมาชิก x โดยที่ x แทนพยัญชนะในคำรากไม้ รากไม้ก็มีรอเรือกอไก่มอม้าเอาเฉพาะพยัญชนะออกมาก็เลยรอกอมอเป็นสมาชิกของเซต D แต่ที่เราจะเห็นว่า A กับ D เป็นยังไงอันนี้กรมอันนี้รอกมแสดงว่าสามตัวมี สมาชิกเหมือนกันนี่เขาเรียกมีสมาชิกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น A กับ D จึงเท่ากันคำตอบ A เท่ากับ D เข้าใจไหมอันนี้ก็ให้เราดูเรื่องของสมาชิกตามเงื่อนไขแล้วเราจับสมาชิกเป็นหรือเปล่า อันนี้ก็ขยายให้ดู ไปดูต่อเวลาเวลาเขียนตอบตรงนี้ไม่ต้องเขียน นะลูกนะตรงนี้ไม่ต้องเขียนเขียนตอบอย่างนี้ได้เลยนะครับเวลาเขียนลงสมุดตอบ ไปดูต่อข้อที่สองกัน E เป็นเซตซึ่งมีเจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดจุดจุดจุดถึงสามร้อยสี่สิบสามเป็นสมาชิก แล้วก็บอกว่า F นะ เป็นเซตซึ่งมีสมาชิก x โดยที่ x เท่ากับ เจ็ด n เมื่อ n เป็นจำนวนนับที่น้อยกว่า ห้าสิบ n เป็นจำนวนนับที่น้อยกว่า ห้าสิบ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปจนจบที่ สี่สิบเก้า แล้วเอา เจ็ด คูณเข้าไป เรามาดูตัวเลขกัน ทำให้ดูแล้ว งั้น n เนี่ยเป็นจำนวนนับคือเริ่มตั้งแต่หนึ่งสีดำนี่เป็นจำนวนนับเป็น n หมดเลย โอเคนะดูเข้าใจนะครับนะสีดำนี่เป็น n หมดเลยนะลูกนะ นะฮะ แล้วก็ เจ็ด n ก็คือเอาเจ็ดไปคูณ เจ็ด n ก็มาเป็น เจ็ดสิบสี่ อย่างนี้ไล่ไปเรื่อยๆนี่คือผลคูณออกมาไปจนจบถึง สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าคูณเจ็ดเป็น สามร้อยสี่สิบสาม แล้วเรามาดู ตัว e สิการเขียนแบบแจกแจงเนี่ย เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดนะเจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดดูทันไหมลูกเจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดตรงนี้นะครับเจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด โอ้แล้วก็จุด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 ไปจนจบที่สามร้อยสี่สิบสามแปลว่าการเขียนแจกแจงกับเขียนเขียนแบบบอกเงื่อนไขตัวนี้อันเดียวกันนั่นเอง ตามทันไหมนะฮะมีตัวเลขให้ดูหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้คือ e กับ f มันเซต e กับเซต f มันเท่ากัน เสร็จข้อสอง นะทันนะครับไปข้อที่สามกัน สามเนี่ยเซต A นะครับ ซึ่งมี x เป็นสมาชิก โดยที่ x เท่ากับหนึ่งลบ เศษหนึ่งส่วน n เมื่อ n เป็นจำนวนนับเมื่อ n เป็นจำนวนนับก็คือนี่อย่างนี้ นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะไปเก้าสิบไปเรื่อยๆนะแล้วก็ B อันนี้ข้อที่สามนะครับ B นี่เขานับตั้งแต่ศูนย์ นะฮะศูนย์แล้วก็เศษหนึ่งส่วนสองเศษสองส่วนสามเศษสามส่วนสี่เศษสี่ส่วนห้าแล้วมันเท่ากันไหม มันจะเท่าไม่เท่า มาขยายความตรงนี้ให้ดู นะใครลืมบวกลบเศษส่วนบ้าง ลืมหรือยัง ขยายตรงนี้ให้ดูนะ หนึ่งลบเศษหนึ่งส่วน n มาอยู่นี่ มองเมาส์ทันไหมครับนะฮะมาอยู่นี่นะครับ จะกระจายตัวเลขให้ดูว่าหนึ่งลบเศษหนึ่งส่วน n โดยที่เปลี่ยน n สีแดงๆนี่เป็นจำนวนนับหมดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่เป็นจำนวนนับตามเงื่อนไขของเขานะ n เป็นจำนวนนับ หนึ่งลบเศษหนึ่งส่วน n เท่ากับศูนย์ครับเพราะหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งนั่นเอง หนึ่งลบหนึ่งก็เป็นศูนย์พอตรงนี้ปุ๊บมันไม่เป็นเศษหนึ่งส่วนหนึ่งละมันเป็นหนึ่งลบเศษหนึ่งส่วนสอง นั้นเราเคยลบอยู่แล้วว่าถ้าหนึ่งลบเศษหนึ่งส่วนสองค่ามันก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง นะสองตัวดูสองตัวก่อนนะครับตรงว่าในวงเล็บตรง ตรงกันเลยมาดูต่อตัวที่สาม หนึ่งลบเศษหนึ่งส่วนสามจะลบยังไงครับก็ต้องทำ เศษทำส่วนของหนึ่ง ให้เท่ากับส่วนของเศษหนึ่งส่วนสามเพราะฉะนั้นต้องทำสามให้เท่ากันเห็นไหม ก็แปลว่าเอาสามคูณหนึ่งนั่นเองสามเนี่ยไปคูณหนึ่งตรงนี้มันจะมีส่วนอยู่นะครับเราไม่เขียนกัน งั้นสามคูณส่วนหนึ่งก็ได้หนึ่ง สามคูณเศษหนึ่งก็ได้หนึ่งคือสามคูณตัวเนี้ย มันจะได้เศษสามส่วนสาม เศษสามส่วนสามลบเศษหนึ่งส่วนสามก็เป็นเศษสองส่วนสาม ต่อมาครับอันนี้เหมือนกันเลยดูตรงนี้เลยนะจะได้เร็วขึ้น อันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนหนึ่งให้เป็นเศษสี่ส่วนสี่ ใครลืมก็ไปดูทบทวนเรื่องการบวกลบเศษส่วนอีกครั้งนะครับ นะเศษสี่ส่วนสี่ลบเศษหนึ่งส่วนสี่ก็เท่ากับเศษสามส่วนสี่อันนี้เป็นเศษห้าส่วนห้าลบเศษหนึ่งส่วนห้าก็เท่ากับเศษสี่ส่วนห้าและ เศษหนึ่งเศษ เศษหกส่วนหกลบเศษหนึ่งส่วนหกก็เท่ากับเศษห้าส่วนหกแล้วเราไปเทียบดูซิเทียบตั้งแต่ตรงนี้อ่ะสี่ส่วนห้านะครับตรงกันสามส่วนสี่ สามส่วนสี่ไปดูซิตรงกันนะสองส่วนสาม ตรงกันนะครับหนึ่งส่วนสองดูแล้วศูนย์ดูแล้วเอา อย่างนั้น A กับ B เป็นยังไง เท่ากัน A กับ B เท่ากันตามทันไหมนะบางทีเราก็ต้องใช้คือการเรียนม.ปลายมันก็ต้องอย่าลืมคณิตศาสตร์ที่เรียนมาตั้งแต่ตอนม.ต้นนะลูกการบวกลบเศษส่วน ก็ต้องเอามาใช้ในเงื่อนไขต่างๆของคณิตศาสตร์ที่พูดรอนี่คือจะได้ให้ทำความเข้าใจนะครับ อาจจะไปดูต่อข้อย่อยนะ ข้อที่สี่ครับ นะ เซตในแต่ละข้อย่อยต่อไปนี้ มีเซตใดบ้างที่เท่ากัน อ๋ออันนี้ง่ายเลยนะฮะเพราะว่ามันมีสมาชิกเหมือนกันเป๊ะเลยเพียงแต่ว่าสลับตำแหน่งกันนั่นเองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งตอบเลย อันนี้ไม่ต้องไปคิดเยอะ ตอบได้เลยนะครับอันนี้สี่ข้อย่อยเดี๋ยวข้อห้าเราจะไปดูคลิปถัดไปนะครับ